ผักขี้เหล็กในวันพระใหญ่นะครับ วันหกเป็งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาทำเมนูจากมะเขือเทศ มะเขือส้มนะครับ อันนี้ก็จะมีหอมขาวหอมแดงนะครับ วันนี้เราจะทำน้ำพริกอ่องนะครับ มาดูกันด้วยกันนะครับ ว่าเราจะทำแบบไหนนะครับ
วันนี้เดือนหกเป็งก็กิ๋นผักขี้เหล็กลวกกับน้ำพริกอ่อง กิ๋นเป๋นยา
นี่ตำน้ำพริกอ่องอยู่ครับ
ตำน้ำพริกอ่อง
อันนี้นะครับก็เป๋นผักขี้เหล็กนะครับ ยอดผักขี้เหล็กนะครับ ยอดต้นขี้เหล็ก แม่วันคำต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะกิ๋นกับน้ำพริกอ่องเนาะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกอ่อง เปิ้นว่าวันนี้วันดี วันหกเป็งนี่ก่อแม่ เดือนหกเป็ง เปิ้นจะกิ๋นผักขี้เหล็กเป๋นยานะครับ ต๋ามความเชื่อโบราณล้านนานะครับ กิ๋นกับน้ำพริกอ่องในวันนี้นะ แล้วนะครับ พริก
คั่ว
แห้งคั่ว
ถ้าเฮาบ่คั่วมันบ่หอม
ถ้าบ่คั่วมันบ่หอมนะครับ พิงก็ได้ก่ะ
ได้
พิงก็ได้เหมือนกั๋นนะครับ หอมขาวหอมแดงนะครับ กระเทียมกับหอมแดง แล้วมะเขือเทศ มะเขือส้มนะครับ ลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ ลูกเล็กนี่จะออกรสชาติเปรี้ยว รสชาติส้มนะครับ ลูกใหญ่นี่จะหวานๆ ส้มๆ หน่อยนะครับ ก็มีสองอย่าง สองอย่างนะครับ ก็คือหมูบดนะครับ หมูบดเพื่อจะเอาทำน้ำพริกอ่อง กะปิลงไปนะครับ เต้าหน่วยมะเขือส้มกระเปาะ มะเขือส้มแก่นใหญ่เนี่ย
เราจะใส่หอมลงไปละ
ใส่หอมแดงลงไปนะครับ น้ำพริกอ่องนี่เป๋นอาหารของทางภาคเหนือนะครับ ถ้าแขกตางต่างจังหวัดอย่างเปิ้นมา เปิ้นก็จะทำน้ำพริกอ่องเลี้ยงนะครับ น้ำพริกอ่องแก๋งฮังเลอย่างนี้นะครับ น้ำพริกหนุ่มนี่ ไปบ้านไหนเปิ้นก็เยียะกั๋นหมดนะวันนี้เนาะ กิ๋นผักขี้เหล็กกับน้ำพริกอ่อง เปลี่ยนสาก เปลี่ยนแก่นครกแล้วนะครับ นี่มันแน่น มันแหลกโวยดีนะครับ แก่นครกไม้นี่มันบ่ค่อยมีน้ำหนัก ไปก็ใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไป เอา
ใส่นักๆ มันหวาน
หอมแดงเน้นหน่อยนะครับ จะออกมารสชาติหวานนี่เหรอ ใช้แก่นครกหินนะครับ แหลกไวไปจะแล้วละฮะ ครับ แม่อวนคำก็เอาหมูบดนะครับ
ใส่แล้วเนอะ
หมูบดเข้าใส่นั่นนะครับ โขลกนะครับ ตำหมูบดกับน้ำพริกที่เราตำไว้นะครับ ให้เข้ากัน
เอาละ ตอนนี้ก็จะเอามะเขือเทศ
ต่อไปก็จะเอามะเขือเทศนะครับ มะเขือส้มนะครับ คนเมืองฮ้องมะเขือส้ม หั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะครับ ปาดขั้วมันออกเหีย นี่ครับ อันนี้จะออกรสชาติหวานๆ นะครับ มะเขือส้มใหญ่ หวานๆ เปรี้ยวๆ หน่อย บ่หื้อความเปรี้ยวนักเต้าใดนะครับ เฮาเลยต้องใจ๊มะเขือส้มน้อยมาจ้วยความเปรี้ยวความส้มนะครับ มะเขือส้มน้อยนะครับ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งไปเลยนะครับ ปาดขั้วผ่าครึ่ง ครับ เกือบหมดแล้วนะครับ บะเขือส้มเฮา ปาดผ่า ปาดขั้วออกแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ บะเขือส้มน้อย แก่นน้อยล้ำไปก็ว่าต้องผ่า ปาดขั้วก็ปอนะครับ เดี๋ยวตำแหลกหมด นี่นะครับ ตำมะเขือส้ม มะเขือเทศนะครับ เข้ากับน้ำพริกกับหมูนะครับ ตี้เฮาตำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ บางสูตรบางตี้เปิ้นใส่ถั่วเน่าแคบ ถั่วเน่าแผ่นเลยนะครับ แต่นี่เฮาบ่ใส่นะครับ เฮาบ่ค่อยชอบกินถั่วเน่าแคบเต้าใด <laughs> ถั่วเน่าแผ่นเต้าใดนะครับ บางสูตรนะครับเปิ้นใส่ไข่ตวยนะครับ นี่เฮาก็บ่ใส่เหมือนกั๋นนะครับ ใส่ไข่ไปแล้วก็รสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปแหมหน่อยนะครับ จะมันๆ นี่สูตรทำแบบง่ายๆ นะ กิ๋นลำกิ๋นอร่อยนะครับ
เอาละ
เรียบร้อยแล้วครับ แม่งอนคำว่าเอาละ ต่อไปก็จะเอาไปคั่วนะครับ
ใส่ชูรส
เอาคั่วเอาไปผัดนะครับ นี่ก็เป๋นผักลวกแหมอย่างนึ่งนะครับ คือผักกาดจ้อนหรือว่าผักกาดกวางตุ้งนะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแก๊สก่อน เอาละครับ เปิดแก๊สแล้ว แม่วันคำจะใส่น้ำมันละ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ต่อไปใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมลงไปเจียวก่อนนะครับ เจียวกระเทียมให้มันหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำพริกของเรานะครับ ตี้โขลกรวมกั๋นแล้วนะครับ รอสักกำ กระเทียมหอมดีแล้วนะครับ ก็จะเอาน้ำพริกเข้าลงไปคั่วไปผัดนะครับ เอาละครับ กระเทียมหอมเหลืองแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ น้ำพริกตี้เฮาตำไว้นะครับ รับรองอร่อยเด็ด แล้วก็คั่วกับผัดไปนะครับ ใส่น้ำมันก็ใส่มาพอดีนะครับ อย่าไปใส่เยอะนะครับ มันจะมัน หอมน่ากิ๋นครับ น้ำพริกอ่องสูตรแม่อวนคำนะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องมีน้ำล้างครกนะครับ น้ำใส่ไปล้างครกก่อน อันนี้มันธาตุไม้กับธาตุหินรวมกั๋นแล้วเนี่ย สากหินกับครกไม้นะ อ๋อ ผัดหื้อหมูหื้อน้ำพริกของเฮาหื้อหอมนะครับ ตี้เฮาใส่ไปนี่หื้อมันสุกก่อนนะครับ หมูบดก็ต้องใจ๊หมูตี้มันมีมันตวยนะครับ มันถึงจะได้อร่อยนะครับ ถ้าเป๋นก้าเนื้อมันจะแข็งนะครับ เป๋นหมูติดมัน บดมันนะครับ เอาละครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วครับ เนี่ยมันลำด้วยน้ำล้างครกนะนี่ นะครับ ก็ผัดไปนะครับ เอาจ๋นบะเขือเทศ บะเขือส้มมันเละไปนะครับ แค่เฮาตำก็เละแล้วนะครับ แต่มันบ่สุกเตื้อ เดี๋ยวก็ต้องเอาผงชูรสนะครับ ผงนัว ผงชูรสมาใส่นะครับ เพิ่มความอร่อยเนาะ เอามะเขือส้มหื้อมันเละมันแหลกนะครับ มะเขือเทศนะครับ มันบ่แหลวบ่เละ เอาปากเอาทัพพีเข้า นืดเข้าเต็กขึ้นมานะครับ เข้าบี้มันให้มันแหลกนะ นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ผงนัวนะครับ เอาฝาเดียวก็ปอ <laughs> เพราะหิมะตกนะ ใส่มอกพอเหมาะนะครับ มอกลำเนี่ยเนอะ ใครชอบนักจะใส่นักก็ได้ ช่วงหลังลงคลิปจะเป็นน้ำพริกอย่างนั้นเนอะ <laughs> จิ๊นหายไปแล้วเมาะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่เลยนะครับ
เป็นวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งทางภาคเหนือก็จะฮ้องว่าวันหกเป็งนะครับ
น้ำพริกอ่องกินผักขี้เหล็ก ความเชื่อนะครับ ของคนล้านนานะครับ รวมไปถึงพี่น้องไตก็เชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าผักขี้เหล็กในวันพระใหญ่นะครับ วันหกเป็งนะครับ การนับเดือนจะบ่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นทางภาคกลางก็เป็นเดือน 3 อยู่นะครับ แต่ของภาคเหนือเป็นเดือน 6 ละ หกเป็งนะครับ วันนี้หกเป็งพอดี ถ้าแม่อ่อนคำปิดแก๊สละ โอ้ หอมน่ากินครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ได้นะครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งก็ได้นะครับ ถ้วยใหญ่ๆ เลยนะครับ เอาไปกินกับเส้นสปาเกตตี้ก็ถ้าอยากได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นซอสสปาเกตตี้นะครับ ซอสน้ำพริกอ่อง เอาไปลองทำดูนะครับ ถ้าจะลำนะครับ นี่นะครับ หน้าตาน้ำพริกอ่องของเฮานะครับ นี่ ส่วนนี้ก็คือเครื่องเคียงนะครับ ผักกับ นี่ก็เป็นผักกาดจ้อน หรือว่าผักกาดกวางตุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักขี้เหล็กนะครับ ยอดขี้เหล็กนะครับ ก็จะมีรสชาติขมๆ หน่อยเนาะ กินเป็นยาครับวันนี้ เรื่องตำนานความเชื่อตี้เปิ้นอู้กั๋นมาเป๋นใดผมก็ <laughs> บ่ค่อยฮู้แต๊นะครับ ครับ
น้ำพริกอ่องเจ้า ผักขี้เหล็กลวก
วันนี้แทบทุกบ้านนะครับ ต้องมีเมนู
แกงนี่ อร่อยจริงๆ
จากผักขี้เหล็กนะครับ ส่วนมากจะเป๋นน้ำพริกอ่องกับผักขี้เหล็กเนี่ย นี่ก็จะเป๋นน้ำพริกอ่องของเฮานะครับ เดี๋ยวจะกิ๋นข้าวงายกั๋นนะครับ นี่ก็จะเป๋นเครื่องเคียงมันนะครับ ก็มีผักกาดกวางตุ้งหรือว่าผักกาดจ้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นผักขี้เหล็กลวกนะครับ ยอดผักขี้เหล็กลวก แล้วก็จะมีผักกูด ยอดผักกูดนะครับ อันนี้ก็คือหนังปองนะครับ หนังปองนี่กิ๋นกับน้ำพริกอ่องเหมาะนะครับ หนังปองก็ได้ แคบหมูก็ได้นะครับ นี่ผมเลือกเป๋นหนังปองเนาะ จะแถมด้วยหมูปิ้งนะครับ เอ้ย หมูทอดนะครับ หมูทอดตะวามกำกับกั๋นน้ำพริกอ่องนะครับ
เอาเน่อ กิ๋นน้ำพริกอ่องเน่อ เป๋นประโยชน์เป๋นยาเน่อนะ เอากับผักขี้เหล็กนะ นี่ผักขี้เหล็กนะเป๋นยา ยากเห็นไหม มันให้มันหอมมันหาย
วันนี้กิ๋นเป๋นข้าวสวยนะครับ คลุกน้ำพริกอ่อง ผักขี้เหล็กครับ อ้อ เหมาะขนาดครับ
ใผบ่ได้กิ๋นน้ำพริกอ่องมากิ๋นตวยกั๋นเน่อ
ลำครับน้ำพริกอ่อง สูตรแม่อวนคำ ใส่กับหนังปองครับ อ้อ เหมาะ เข้ากั๋น ชิ้นทอดครับ ผักขี้เหล็ก ลำแต๊ๆ ครับ ลำแต๊ๆ
ผักกูด
ผักกูดครับ กับผักกูดครับ ผักฮวนก็มีนะครับ ผักฮวนหมู หนังปอง
ผักกาดลวก
ผักฮ้วนครับ ผักกาด เหมาะ หมูทอด คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ